เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะที่กำลังรับชมไลฟ์สดหลวงพี่อยู่ในขณะนี้นะ ก็วันนี้หลวงพี่มาเปิดรายการก่อน ห้านาทีนะเปิดรายการก่อนห้านาทีก็คือรายการข่าวดีมีที่ไหน ท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะแชร์ออกไปให้กับ เพื่อนของเรานะได้มารับชมสิ่งดีๆในวันนี้นะที่หลวงพี่จะมอบให้กับทุกท่านนะซึ่งก็จะเป็นข่าวกิจกรรมสงฆ์ ในการทำความดีในที่ต่างๆทั่วประเทศเลย นะก็เป็นที่เราทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะว่า ช่วงเข้าพรรษาก็จะมีการ ทำกิจวัตรกิจกรรมของวัดเนี่ยมากมายนะเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนะเพราะฉะนั้นท่านมีกิจกรรมเนี่ยต่างๆมากมายนะ ทีมงานอย่าลืมแอดเซฟแอดเซฟ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็จะมีพระอาจารย์พระมหานิกรท่านก็จะมาร่วมไลฟ์สดในวันนี้ด้วยทีมงานอย่าลืมแอดเซฟพระมหานิกรนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวดีๆกันเลยไหมครับพระอาจารย์ครับ
ได้เลยครับผม
ครับ ข่าวดีๆข่าวแรกวันนี้นะครับ อ่าก็เป็นพิธี ปุพพเปตพลีนานาชาติ ครับวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับนำโดยพระสมุพรหมสรร ได้จัด พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ พิธีปุพพเปตพลีพิธีทอดผ้าป่าพิธีไถ่ชีวิตโคแปดสิบตัว ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาในงานนี้มีชาวไทยชาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและฮ่องกงเป็นต้น ได้เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก นับเป็นบรรยากาศงานบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นการทำความดีร่วมกันระหว่างประเทศ ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราและเป็นชาวพุทธที่เข้มแข็ง มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่อย่างนี้เป็นประจำทุกๆปี เนื่องจากวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมมีการตักบาตร หนึ่งหมื่น รูปในใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สาธุชนผู้ใจบุญจากทั่วทุกสารทิศได้มาร่วมพิธีบุพเปตพลีพิธีทอดผ้าป่าและพิธีไถ่ชีวิตโคแปดสิบ ก่อนจะไปร่วมบุญใหญ่ในใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับ นับเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนชาวพุทธ ด้วยท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสั่งสมไว้นั่นก็คือพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวจะเห็นว่าสาธุชนมาจากหลากหลายประเทศแต่เมื่อมารวมกันทำความดีใส่ชุดขาวๆเหมือนเหมือนกันทำบุญร่วมกันภาพบรรยากาศงดงามจึงเกิดขึ้นขอชื่นชมอนุโมทนาสาธุการกับพระอาจารย์และทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับสาธุอ๋อนี่ก็เป็นวันที่สิบนะครับวันเสาร์ที่สิบแล้วก็กับวันที่สิบเอ็ดด้วยนะครับที่มีการจัดกิจกรรมก่อนที่จะตักบาตรพระ สามหมื่น รูปใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ภาคใต้นะครับอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา มีชาวพุทธไทยมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฮ่องกงมาร่วมกันทอดผ้าป่าไถ่ชีวิตโคแปดสิบตัวครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะครับนั่นเป็นภาพบรรยากาศงานบุญที่เป็นสามัคคีบุญเนาะครับมีผู้มีบุญชาวต่างชาติมาร่วมกันสั่งสมบุญเนี่ยแม้ว่าเป็นหลายเชื้อชาติหลายต่างเผ่าพันธุ์แต่พอมารวมกันแล้วก็เป็นพุทธสามัคคีก็อย่างที่พระเดชคุณหลวงพ่อท่านเคยพูดไว้ว่าพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะพอทุกคนใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีร่วมกันสงบเสงี่ยมสง่างามนะให้ความเคารพกับพระรัตนตรัยเป็นอย่างดีก็น่าชื่นชมอนุโมทนานะครับนี่เป็นข่าวบุญกุศลเป็นข่าวสว่างอีกข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นในภาคใต้ของเรา
อืมครับผมผมก็มาจากหลากหลายประเทศเลยนะครับโหเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นการรวมใจชาวพุทธนะทั้งในภาคใต้ด้วยแล้วก็ในประเทศที่อยู่แถวภาคใต้ของเรานะครับก็คือมีทั้งอินโดนีเซียนะครับโหชาวไทยชาวสิงคโปร์โหกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับได้มีการรวมใจชาวพุทธจากหลายประเทศเลยนะครับนี่มีเด็กๆมาด้วยนะครับเด็กๆก็ได้ทำบุญ <laughs> ครับ
เขาก็ทำจัดอย่างนี้ทุกๆปีนะครับเป็นกิจกรรมตลอดต่อเนื่องชาวไทยพุทธชาวไทยเชื้อชาติมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเชื้อชาติชนชาติจีนก็มาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติโดยมีพระภิกษุสงฆ์ในพุทธเถรวาทของเรามาเป็นพระอาจารย์เป็นเนื้อบุญให้กับญาติโยมเขาก็ได้มาทำบุญสั่งสมบุญนี้ร่วมกันเป็นประเพณีงานบุญที่ดีงามนะจัดมาหลายปีแล้วนะครับตอนตอนตลอดต่อเนื่อง
อืม อืมครับสาธุครับโอ้คนมาเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ภาพที่ไปสักการะหลวงปู่เนี่ยโอ้สวยสดงดงามนะครับ นี่แล้วก็มีการนั่งสมาธิกันด้วยนะครับ <laughs> เอาหมดแล้ว
ที่ดีงามเวลาสั่งสมบุญใหญ่แต่ละครั้งต้องใจต้องผ่องใส นะครับต้องนั่งสมาธิ หลับตาเจริญสมาธิภาวนาก่อน ใจผ่องใสใจสบายแล้วก็สั่งสมบุญ ทำบุญจะได้บุญเต็มที่นะครับไม่หกไม่หล่น
อืมครับ นะครับเมื่อกี้เรารับชม กิจกรรมที่ภาคใต้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปขึ้นเหนือกันครับอาจารย์ <laughs> อะไรครับไปขึ้นเหนือกันนะครับที่วัด ศรีลังกาโอ้ชื่อวัดนี้นึกว่าอยู่ประเทศศรีลังกาครับแต่ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ วัดศรีลังกาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิวันแม่นะครับกว่าหนึ่งร้อยรูปคนนะครับรวมกันโอ้นี่กิจกรรมวันแม่ที่เราเพิ่ง ที่ผ่านมานะครับที่เราก็เพิ่งอ่านข่าวไปก็ ยังไม่หมดเลยนะครับกิจกรรมวันแม่นี่เยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับยังมีอีกหลายวัดนะครับก็เป็นกิจกรรม ที่ชาวพุทธมาร่วมกันสั่งสมบุญกันที่วัด ทำบุญให้คุณแม่ ของตัวเองแล้วก็ทำบุญให้กับตัวเองด้วย แล้วก็มาสวดมนต์ไหว้พระ แล้ววันแม่ที่ผ่านมาก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ทำให้ญาติโยมเข้ามาวัดกันคึกคักเลยอืมทั้งภาคเหนืออีสานใต้
อืมครับ
ตะวันออกตะวันตกนี่มากันพร้อมกัน ครับ น่าชื่นชมอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืมครับผมสาธุครับเมื่อกี้มีพระอาจารย์กล้าทำนะครับเข้ามาครับเมื่อกี้เข้ามารับชมเรารับชมไลฟ์สดของเราด้วยนะครับพระอาจารย์กล้าทำ
สาธุสาธุก็อยู่กับท่านตอนนี้
ครับ ครับ
ท่านก็อยู่ที่เขาใหญ่
อ๋อครับ แสดงว่าแอบแอบเล่น TikTok เปล่าครับ <laughs> ระหว่างรอระหว่างรอเข้ากิจกรรม
อืม
ครับก็เมื่อกี้จังหวัดลำปางนะครับก็ยังมีอีกวัดหนึ่งนะครับวัดหนึ่งก็คือวัด ดอนสักนะครับจังหวัดลำปางนะครับวันที่สิบสองสิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับก็มีการสวดธรรมจักรแล้วก็เจริญจิตภาวนาและแผ่เมตตาจำนวนเจ็ดสิบแปดรูปคนนะครับโอ้จังหวัดลำปางนี่เป็นจังหวัดที่สว่างไสวเลยนะครับเนี่ยในแต่ละวัดก็มีคนเข้าร่วม กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับในวันแม่ที่ผ่านมานี้
จังหวัดลำปางนี่ พระอาจารย์ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัด พระอาจารย์วิชาพระอาจารย์ ท่าน ได้ มันก็ทำหนังสือไป ขอความร่วมมือกับวัดต่างๆที่ได้รับกฐิน สามหมื่น วัด
ครับครับ
นะครับให้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกวัดเลยนะครับแล้วก็วัดไหนที่มีพระไม่ครบห้า ศูนย์ประธรรมลำปาง ท่านก็พระอาจารย์ชาญจิตนะพระอาจารย์ชาญจิตเป็นประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัด ท่านก็บวช บวชที่ศูนย์ประธรรมลำปาง แล้วก็ส่งพระไปจำพรรษา ในแต่ละวัดที่ให้ครบห้ารูปนะครับ
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ร่วมกันสมัครสมานสามัคคีกัน พระก็ได้กำลังใจโยมก็ได้กำลังใจ มีจำนวนพระมากขึ้นในช่วงเข้าพรรษาพระก็ มีกำลังใจในการบวชโยมก็มีกำลังใจในการสั่งสมบุญ ภาพดีๆจึงเกิดขึ้นในวัน นี้นะครับ
ครับครับ อ๋อครับที่จังหวัดลำปางนะครับก็มีพระอาจารย์ชาญจิตนะครับโอ้เป็นประธานจังหวัดผู้นำประธานส่งเสริมศีลธรรมนะครับ ได้จัดกิจกรรมในหลายๆวัดเลยนะครับซึ่งแต่ละวัดที่ที่เราเอามานะครับก็เป็นวัดที่ ได้รับคัดเลือกในการ ถวายกฐินใช่ไหมครับกฐิน สามหมื่น วัด หนึ่งใน สามหมื่น นะครับ ครับเราก็จะได้เกาะกระแสอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับญาติโยมที่ได้มารับชมรับฟังก็จะได้ปลื้มว่าโอ้พระ ในทั่วประเทศจริงๆแล้วไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ แต่ละวัดไม่ได้หยุดนิ่งนะครับก็มีการทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับทั้งบวชพระ ทั้งบิณฑบาตตักบาตรแล้วก็มีการ รวมญาติโยมมา ปฏิบัติธรรมที่วัดด้วยนะครับโอ้เมื่อเราเห็น ข่าวแต่ละวัดทั่วประเทศนะครับเราก็จะได้ปลื้มใจนะครับว่าศาสนาพุทธของเรานี่ก็ยังเข้มแข็งอยู่ถึงแม้ว่าข่าวของวัดนะครับข่าวที่วัดท่านทำดีๆเนี่ยจะไม่ค่อยมี <laughs> อาจจะเงียบๆหน่อยจริงๆแล้วไม่เงียบใช่ไหมครับอาจารย์เจ๊แต่ละวัดก็ทำกิจกรรมตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแต่ละวัดก็ทำกิจกรรมอยู่ตลอด
ครับ
ตลอดต่อเนื่องตลอดทั้งพรรษานะครับท่านก็พยายามที่จะทำความดีร่วมกันแล้วก็นอกจาก ตัวท่านเองทำความดีแล้วท่านก็ยังไปเชิญชวน ชาวบ้านชุมชนที่อยู่ใกล้ๆบ้านวัดโรงเรียน ให้มาร่วมกิจกรรมร่วมกัน เป็นสิ่งที่ชุมชนที่เข้มแข็งนะครับทำให้ชาวพุทธเนี่ย ก่อกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็เริ่มต้นจากนี่มีคณะสงฆ์จำพรรษา ห้ารูปหกรูปเจ็ดรูปก่อน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่อย่างนี้ตลอดทุกวันพระ หรือว่าวัน ธรรมดาวันแม่ วันที่เป็น วันสำคัญทาง พระพุทธศาสนา ก็ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกันที่วัดถือว่าเป็นกิจกรรมที่ น่ายกย่องและก็น่าจะนำมา สู่สาธารณะให้กับ ชาวโลกได้เห็นด้วยนะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นญาติโยมถ้าอยากจะรับชมข่าวคณะสงฆ์ที่ทำดีนะครับก็อย่าลืมติดตามรายการของเราใช่ไหมครับอาจารย์รายการข่าวดีมีที่ไหน นะครับ
ใช่ใช่ข่าวดีมีที่ไหนนะครับเราก็จะไป หาข่าวมานำเสนอที่นั่นนะครับอืม
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับโอ้วันที่สิบสองนี่กิจกรรมเยอะจริงๆนะครับวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองก็คือมีวัดดงนั่งคีรีชัยนะครับอำเภอ แจ้ห่มจังหวัดลำปางอีกแล้วนะครับโอ้วันนี้ลำปางส่งเข้าประกวด ห้าจังหวัดเลยมั้งครับเนี่ยห้าห้าวัดเลยนะครับ <laughs> ครับก็ร่วม สวดธรรมจักรนั่งสมาธินะครับพระ สามเณรนะครับหนึ่งรูป คณะศรัทธาญาติโยมอีกหกสิบคนนะครับรวมหกสิบเอ็ดรูปคนนะครับโอ้โหเยอะ มากๆเลยนะครับญาติโยมที่ อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆก็เข้าวัดเข้าวา ในวันที่สิบสองสิงหาคมในวันแม่นะครับก็คือมาทำบุญให้ตัวเองด้วยแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดก็ได้ทำบุญด้วยได้กุศลทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ก็เป็น ภาพที่งดงามอีกภาพหนึ่งนะครับที่ยังมีชาวพุทธเข้าไปวัดไปสวดมนต์ไหว้พระ เสียงสวดมนต์ไหว้พระนี่นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้น กับตัวของเราเอง กับตัวของวัดท่านด้วย นะครับการที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเทวดาก็อนุโมทนา มนุษย์ก็สรรเสริญ เป็นภาพที่งดงาม ซึ่งต่างคนและต่างได้บุญซึ่งกันและกัน มนุษย์ก็ได้บุญเทวดาก็ได้บุญ นะครับพระพุทธศาสนาก็ได้อายุสืบทอด ยาวขึ้นยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังมีชาวพุทธเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่ ศาสนาพุทธก็มีอายุขัยยืนยาวขึ้น เรื่อยๆนะครับ เหมือนกับเราเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปด้วย
ครับ พระพุทธศาสนาก็ยืนยาวไปด้วยนะครับถ้าทั้งพระแล้วก็ญาติโยมยังใฝ่ธรรมะกันอยู่นะครับสาธุ ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับวัดที่ห้าของวันนี้นะครับชื่อว่าวัดเขาซ้อนนะครับ ก็วันพระวันที่สิบสองสิงหาคมเหมือนกันนะครับวันแม่แห่งชาติก็มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรหนึ่งจบนะครับ แล้วก็มี นั่งสมาธิด้วยมีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด แปดสิบห้าคนเลยนะครับโอ้สาธุ สาธุโอ้แสดงว่าวันพระ ที่ผ่านมาวันแม่ที่ผ่านมานี้ญาติโยมก็เข้าวัดทำบุญกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ใช่แต่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดี อันนี้เป็นเพียงภาพตัวอย่างนะครับเป็นบางวัดแต่จริงๆแล้วมีหลายวัดมากนะครับแต่ช่วงระยะเวลาในรายการของเรานี้ ไม่สามารถที่จะมานำเสนอได้ทั้งหมด แต่ก็พยายามที่จะเก็บ ภาพบรรยากาศแต่ละที่แต่ละที่ ได้นำมาเสนอให้ ผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้เห็นด้วยว่าโอ้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้นี่เกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับไม่เพียงแค่ วัดใดวัดหนึ่งแต่ว่าทำกันพร้อมๆกัน
ครับครับ
สามหมื่น วัดนะครับ สามหมื่น วัดทั่วไทยเนี่ยทำกิจกรรมนี้พร้อมๆกัน
อืม
เป็นพลังบุญที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ทุกภูมิภาค
ครับครับ
ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่งดงาม นะครับ
ครับได้เห็นภาพ ศรัทธาสาธุชนนะครับโหมาเข้าวัดทำบุญนะครับเทวดาก็ดีใจนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับว่าจะได้มีเพื่อนนะครับมีเพื่อนไปอยู่ด้วยอ่าสวรรค์ต่างๆก็ดีใจ <laughs> นรกนี่เงียบเหงาเลยนะครับ
สอนแต่ละชั้นชื่นชมยินดี
ชื่นชมเลย
ยินดีต้อนรับบุคคลที่สั่งสมบุญ ที่จะไปบนสวรรค์ได้ต้องสั่งสมบุญ
ครับ
นะครับแต่สั่งสมบาปไปไม่ได้
ครับ
ถ้าสั่งสมบุญไปได้ใจผ่องใส มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป การที่จะทำใจให้ผ่องใสได้ ก็ต้องเริ่มต้นจากการทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ
ครับ
ใจก็จะผ่องใสแล้วก็นึกถึงบุญที่ตัวเองได้สั่งสมบุญมาแล้วได้ พอใจผ่องใสในสุคติเป็นที่หวังเป็นที่ไป
ครับผม เมื่อใจผ่องใสก็ได้ขึ้นสวรรค์นะครับถือว่าทำถูกหลักวิชานะครับโดยเฉพาะวันพระเนี่ยเทวดาเขาก็เล็งแลมาอยู่ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ มีมนุษย์คนไหนบ้างหน้าที่ทำความดีใช่ไหมครับเขาก็เอาไปเป่าประกาศแซ่ซ้องบนสวรรค์เราก็ได้รับคำสรรเสริญไปด้วยนะครับ เทวดาก็คุ้มครองรักษา
วันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ วันพระจันทร์เต็มดวง วันนั้นนี่ยมโลกนะครับ เป็นนรกที่ถือว่าอยู่ชั้นที่ ชั้นตื้นสุดแล้ว ยมโลกหยุดทันทรมานสัตว์นรก เพื่อที่จะให้ หมู่ญาติอุทิศส่วนกุศลไปให้ เราจะรับบุญจากหมู่ญาติ แต่ถ้าใครไม่มีหมู่ญาติส่งบุญไปให้ ก็ต้องทนทุกข์ทรมานยาวนานต่อไป
อืมครับ
แต่ถ้าคนไหนที่โชคดีหมู่ญาติอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ย ก็ย่นระยะเวลาให้ ทันทรมานให้สั้นลงสั้นลงสั้นลงจนกระทั่งหมดกรรม แล้วกลับมาเกิดใหม่อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าอยู่บนสวรรค์นั้นก็กิจกรรมอยู่บนสวรรค์ก็มีกิจกรรมไป เวียนประทักษิณรอบจุฬามณี เออ
ครับครับ
เทวดาก็จะไปฟังธรรมที่เทวสภา เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด พอหลังจากละโลกไปนั่นก็คือบุญ บุญกุศลเท่านั้นแหละที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ยืนยาวอยู่บนโลกสวรรค์ได้ แล้วก็ในนรกก็เหมือนกันบุญก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
พอได้บุญแล้วเนี่ยบุญก็จะทำให้ยศหล่อน ยศ ลดหย่อนลดหย่อนผ่อนโทษ
ครับ
จากหนักเป็นเบาเบาเป็นหายได้
อืมครับผมก็ได้ผลดี นะครับตลอดเลยนะครับถ้าเราเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเรานะครับเดี๋ยวเราทักทาย ผู้ชมในไลฟ์กันสักเล็กน้อยนะครับก็มีโยมบอยบอกว่า นมัสการครับหลวงพี่อ๋อโยม เจริญพรโยมวีวอลุ่มนะมีจอยเข้ามาโยมจิราพรนะสาธุโยมขาว โยมขาวสองห้าสองหนึ่งนะสาธุครับ แชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะโยมขาวสองห้าสองหนึ่งแชร์ไลฟ์ให้ด้วยสาธุนะครับครับของฝั่งพระอาจารย์มีคอมเมนต์อะไรไหมครับฝั่งพระอาจารย์
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมมีคนเข้ามาฟังหนึ่งท่าน แล้วก็
อ๋อ ครับ
เข้าไปก็เอาเข้าออกเข้าออกก็หลายหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ โอเคตอนนี้ของผมมีอยู่หกคนนะครับหกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาช่วงสุดท้ายกันนะครับช่วงสุดท้ายข่าวสุดท้ายนะครับข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับวันที่สิบสองสิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับที่วัด ศพลีนะครับที่วัดศพลีตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับบอกวันนี้เป็นวันของเขาจริงๆนะครับจังหวัดลำปางนะครับ ทำบุญตักบาตรนี่ทำบุญตักบาตรนะครับสวดมนต์และสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วยนะครับนี่ก็มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรนำสวดนะครับรวมจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบแปดรูปคนนะครับโอ้แต่นี่เราเอามาให้เห็นภาพเดียวมีพระอย่างเดียวนะครับ ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันแม่แล้วก็มาสวดธรรมจักรนี่นะครับโอ้ภาพญาติโยมครับมานั่งเต็มศาลานะครับพระอาจารย์โอ้เห็นแล้วก็ปลื้มนะครับ ล้นศาลาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ครับครับ
ทุกคนเนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับ ที่จะมาเอาบุญ ในช่วง เข้าพรรษาตรงกับวันแม่นี่ก็ตั้งใจเอาบุญให้กับตัวเองแล้วก็ให้คุณแม่ด้วย โดยที่มีวัดนี่แหละเป็นศูนย์รวม จิตใจของชาวบ้าน นะครับถ้าหากว่าพระมีผู้นำพระ พระเป็นผู้นำที่ดี พาญาติโยมสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำญาติโยมก็มีความมั่นใจ ญาติโยมมีความกำลังใจ ในการทำความดีแบบนี้นะครับภาพดังนี้ยังเกิดขึ้น ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
อืมครับสาธุครับโหวันนี้เราก็ได้ดูหกวัดนะครับปลื้มปิติใจกันเลยนะครับตั้งแต่ภาคใต้นะครับสงขลาแล้วก็ไปขึ้นไปเลยนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับแค่สองจังหวัดนี้นะครับโหเห็นภาพคนทำความดีเข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมเห็นแล้วก็เป็นทัศนานุตตริยะนะครับคนทำความดีแล้วก็ปลื้ม <laughs> นะครับดีกว่าไปดูข่าวคนฆ่ากันคนทำร้ายกันกันอีกนะครับอันนั้นเห็นแล้วใจหมองอ่าแต่นี่เราก็ปลื้มนะครับพระอาจารย์ครับ
เห็นภาพคนทำความดีแบบนี้แล้วใจใส
ก็ก็ ครับ ครับครับ
ใจผ่องใส ใจเบิกบานมีความสุขนะครับ ใจผ่องใสใจเบิกบานมีความสุขเนี่ยเป็นเป็นทางมาแห่งบุญ เราเห็นด้วยตาของเราเนี่ย
ครับ
เราก็อนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วย การอนุโมทนาบุญก็ได้ส่วนบุญด้วยนะครับ
ครับ
ให้เป็นการทำบุญง่ายๆด้วยการชื่นชมยกย่อง คนทำความดี ให้กำลังใจส่งเสริมกันให้กำลังใจกัน คนทำความดีก็มีกำลังใจ คนชมคนให้กำลังใจก็ได้กำลังใจไปด้วยต่างคนก็ต่างได้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ
เป็นกำลังใจที่อยากจะทำความดี อยากจะสั่งสมบุญ ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันเหลือน้อยลงไปทุกวัน
ครับ
นะครับเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนแล้วก็หมดเวลา เออไม่รู้ว่าเราจะละโลกไปวันไหน แต่สิ่งที่เราได้มีลมหายใจในวันนี้ ก็เพราะบุญเก่าที่เราเคยสั่งสมบุญเอาไว้ ถ้าเราไม่สั่งสมบุญใหม่เลย บุญเก่าก็จะค่อยๆหมดไป ครับเหมือนเทียนเนี่ยเหมือนเทียนที่จุดแล้ว ค่อยๆหายไปหายไปหายไปจนกระทั่งดับไป ชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับ เออก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญเติมเชื้อไฟเติมเชื้อบุญ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดลมหายใจของเรา
ครับผมสาธุแล้วก็สั่งสมบุญกันตลอดชีวิตนะครับนี่ทำให้ถูกหลักวิชานะครับ เราเอามาอ่านคอมเมนต์นะครับโอ้โยมขาวสองห้าสองหนึ่งบอกว่ากราบนมัสการค่ะโอ้สาธุนะครับแล้วก็ พนมมือมารัวๆนะครับสาธุ วันนี้ก็เต็มอิ่มเลยนะครับในการ ที่เราได้เห็นภาพของการทำความดีนะครับช่วงสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากข่าวเอาไว้หน่อยนะครับฝากข่าวไว้นะครับก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับวันธรรมชัยวันแห่ง ชัยชนะโดยธรรมนะครับเป็นวันที่หลวงพ่อธรรมชโยได้ ออกบวชในร่มผ้ากาสาวพัสนะครับในวันนี้เองก็ มีการ จัดพิธีนะครับทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าสมทบกฐิน วัดพระธรรมกายครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง ทอดสมทบ สามหมื่น วัดทั่วไทยนะครับเราก็มาเอาบุญนี้บูชาธรรมกับ ให้แด่หลวงพ่อธรรมชโยกันนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ใครว่างๆก็ มาที่วัดพระธรรมกายกันนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าใครทำบุญมาแล้วก็เราอยากจะเดินถือทอดผ้าป่านะครับโหปื้มๆเดินจากท้ายสภามาที่ห้องแก้วนะครับโหด้วยระยะทางอันยาวไกลก็ใครอยากจะมา สร้างภาพความปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยการเดินถือผ้าไตรก็วันนี้ได้เลยนะครับวันที่หนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมหนึ่งก็คือสวดธรรมจักร เหมือนเมื่อกี้นะครับตามวัดต่างๆที่ได้เอาข่าวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันก็มีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีโดยเฉพาะมีการสวดธรรมจักรด้วยโอ้โหน่าปลื้มปิตินะครับก็สามารถที่จะส่งยอดนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้มาร่วมฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรนะครับให้ครบ หกพันหกร้อยหกสิบแปดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จบ ในวันนี้กันนะครับร่วมกันชิตังเมให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะครับก็ฝากไว้ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับมาที่วัดพระธรรมกายมาร่วมทอดผ้าป่าร่วมสวดธรรมจักรกันนะครับพระอาจารย์ครับช่วงสุดท้ายนี้พระอาจารย์มีอะไรฝากไหมครับ
ก็อยากจะฝากผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ว่าเราโชคดี ที่มีชีวิตรอดมาอีกหนึ่งวัน ในแต่ละวันเราอย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิต อย่างน้อยก็หาเวลา สั่งสมบุญให้กับตัวเราเอง โดยการทำความดีง่ายๆนะครับ คือการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เจริญภาวนา ทำที่บ้านก็ได้ ทำที่ออฟฟิศก็ได้ แล้วก็ที่ที่เราอยู่ที่อยู่อาศัย การสั่งสมบุญจะนำความสุขมาให้ ทั้งในชีวิตในโลกนี้ และก็ในโลกหน้า ก็อยากจะ ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับสาธุครับเดี๋ยวเราตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุครับมา
อนุโมทนาร่วมกันนะครับ
ครับสาธุครับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลาเดิมนะครับ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับสาธุ